เออ ตั๋ว เปิ้นจะมีเรื่องสารภาพอะ
ว่ามาเลยเจ้า อ้ายแจ็คมีอะหยังเจ้า
แต่ก่อนน่ะ หน้าต๋าเปิ้นจะอย่างอี้นะ
อ๋อ แล้วมันเป๋นจาใดเจ้า
เปิ้นก็แม็บ
โอ้
ตั๋วก็ดำ
โอ้
หัวก็ล้าน
โอ้
เขี้ยวก็ยี่
โอ้ ต๋ายแฮะ
เปิ้นไปศัลยกรรมมา เปิ้นไปศัลยกรรมมา
เจ้า
เปิ้นบ่ได้บอกตั๋ว
โอ้ บ่เป๋นหยังเจ้า น้องบ่ใจ้ถือ เฮาก็อยู่กิ๋นกั๋นมาหลายปี๋ละ ว่าแต่อ้ายเจ้า น้องก็มีอะหยังจะสารภาพกับอ้ายเหมือนกั๋นนะเจ้า
ตั๋วบ่รังเกียจเปิ้นกา
บ่ใจ้รังเกียจ
อะหยังอะ ตั๋วจะสารภาพอะหยังอะ
อ๋อ อ้ายจ๋ำเปื้อนตี้จื้อสมชายได้ก่อเจ้า ตี้เล่าหื้อน้องฟัง เปื้อนสมัยมัธยมเมื่อหลายปี๋ก่อนนะเจ้า
สมชายไหนอะ สมชายไหนอะ
สมชายตี้ว่าตั๋วดำเหมือนกั๋น แต่ว่าเปิ้นก็มีความสามารถเป๋นดรัมเมเยอร์ของโฮงเฮียนน่ะเจ้า เออ นั้นน่ะ ตี้ตั๋วออกดำๆ หน้อยน่ะก่ะ แต่เปิ้นมีความสามารถหลายนะ
อย่าบอกนะ มาสมชาย เฮียนสมัยประถม ก็
อ๋อ แม่น ตี้อ้ายเล่าหื้อน้องฟังน่ะเจ้า
มันจะใดฮะ มันเป๋นมาหยัง
ก็ฮานี่เนาะ คิงจ๋ำฮาบ่ได้กา ฮาเนี่ยสมชายนี่กา ฮาเนี่ยสมชายนี่กา
ฮะ คิงนะ สมชาย โอ้ ฮานี่เบย
โอ้
ไอ้สมชาย
สมชายมาหาแล้วเนอะ